ตื่นเช้ามาแทนที่พบแต่เรื่องดีๆ เรื่องสดใสกันแล้วไม่เล่าตัวว่า ไปพบเรื่องกันแล้วเล่าแล้วตัว เธอฟังเล่าไหมเรื่องครู อันนี้ครูเตือนไปเลยนะ เรื่องนี้ครูอยากจะเตือนทุกคนเลยนะไอ้ผู้ประกอบการร้านค้าทุกคนเลยอันตัว คือเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพแล้วก็ต้องซื่อตรงกับลูกค้าด้วยอันตัว เอาละตัวครูไปพบไอ้เจ้าของกิจการแบบนี้ตัวอยู่ได้ไม่นานหรอกตัว อะไรตัวคือเรื่องมันพันนี้ลูกคือครูตื่นเช้ามาใจไว้วันเนี้ยข่าวว่าให้ไปซื้อไอ้เนี่ย ไอ้โถเย็นนั่นเถอะ ไอ้โถเย็นนั่นเถอะ เราเอาไว้ใส่น้ำเลยเถอะไอ้กล้วยมันจอดน้ำมันเย็นนั่นเถอะอะไรเถอะครูว่าไปซื้อแล้วทีเนี้ยครูก็เลยเช็คของในออนไลน์เลยครูไปเลยในเควสนั้นแล้วก็ครูก็หาร้านแล้วก็พบร้านอยู่ร้านหนึ่งแต่ว่าเราอยู่ไม่ไกลครูเลยครูก็เลยถามว่า มีตู้เย็นพันนี้ไหมเขาบอกมีครูถามว่าราคาเท่าใดยี่ห้ออะไรพันนั้นแล้วโตเขาก็บอกว่าราคา 5,000 บาทอะไรโตครูก็เลยปรูไปเลยทีเดียว ครูตื่นกินกาแฟจัดครูปรูไปเลยเลยเธอทีเดียวข่าวว่าต่อเดียวใจไปรับตู้เย็นหลบมาเลยราคา 5,000 มันไม่แพงเท่าใดเลยแต่ว่าครูก็เลยไปถึงร้านครูก็บอกว่าที่โทรมาแลกเช้า บอกว่าที่จะซื้อตู้เย็นนะเธอแล้วครูถามว่า ตกลงยอดมันเท่าใดก็เลยจะจ่ายเงินสดให้เสร็จเลยแต่ว่าแล้วทีนี้ก็บอกว่าตอนนี้มัน 4,500 เธอ แล้วเธอแหละที่แหลงเธอ แหลงไว้ 5,000 นู้เธอ พอไปถึงร้านบอก 4,500 เธอเลยเบลอไม่เบลอคน เราเสียความรู้สึกกันเราในฐานะคนซื้อเธอเราผู้บริโภคกันเธอบอกเรา 5,000 จะไปตอนโทรศัพท์พอไปถึงหน้าร้านบอก 4,500 เธอเลย มันไม่ตรงกันเลยเธอว่าแล้วทีนี้ครูบอกว่าแล้วเบอร์บอก 5,000 ดูและที่ขายปืน 4,500 ล่ะ ต้อง 5,000 เลยเธอใช่ไหมเราโทรมาถามแล้วอย่าให้เราเสียความรู้สึกแต่เราถาม 5,000 ดูมาขายปืน 4,500 ครูก็เลยบอกว่าถ้า 4,500 ครูไม่เอาเพราะว่าร้านไม่ซื่อตรงเลยเธอบอกเรา 5,000 ใช่ไหมมันไม่ซื่อตรงครูก็เลยบอกว่าถ้าจะขายต้องขายแบบตรงไปตรงมาใช่ไหมราคามันต้องบอกปันปลือมันต้องขายปันนั้นแล้ว เขาก็เลยบอกว่าโอเคก็ได้พันก็ได้เลยอันถ้ากูไม่ขายละเธอแล้วไม่เบลอลง อันเบลอเลยถ้าไม่ขายนี่กล้องที่คิดได้ขึ้นก่อนว่าเราตามมาโก 5,000 ใช่ไหมกล้องไปเลยหัวเจ้า